เจียวจิ๋วกุยอี สูงสุดคืนสามัญ สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Back to Basic Channel ช่องรายการเพื่อส่งเสริมสุขภาพกายใจ ด้วยการใช้ชีวิตอย่างสมดุล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆ ทุกคน Claire นะคะ พบกันอีกครั้งในคลิปมาเรียนมวยไทจีกัน ช่องรายการสูงสุดคืนสามัญ ช่องรายการเพื่อส่งเสริมให้ทุกคนรักษาสุขภาพกายใจ ด้วยการใช้ชีวิตอย่างสมดุล เมื่อครั้งที่แล้วเราได้กล่าวถึงเนื้อหาสาระสำคัญของการฝึกฝนภายใน ไว้ด้วยคำถามที่ว่า อะไรคือชี่ของมวยไท่จี๋ ท่านที่สนใจก็ย้อนกลับไปชมคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ อย่าลืม กรุณากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแก่ช่องรายการ และหากท่านไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ ในการฝึกมวยไท่จี๋และการรักษาสุขภาพที่ยั่งยืน ก็กด subscribe และกดติดตามช่องรายการของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้จะกล่าวถึงคำถามที่ว่าเว่ยเหอเฉียงเตี้ยวย่งอี้ปูย่งลี่ เหตุใดจึงเน้นใช้จิตไม่ใช้กำลัง ร่างกายของคนเรามีชีพจรหลักรองที่เรียกว่าจิงไม้ลั่วไม้เป็นเสมือนคูคลองเส้นทางน้ำ หากว่าคูคลองไม่อุดตัน น้ำย่อมไหลได้ ชีพจรหลักรองไม่ปิด ชีย่อมเดินสะดวก หากว่าใช้กำลังอย่างไม่ถูกต้อง พลังจะบรรจุเต็มตามชีพจรหลักรองทั่วร่าง เลือดลมก็จะติดขัดแข็งเกร็ง ขยับหมุนไม่แคล่วคล่อง หากไม่ใช้กำลังแต่ใช้อี้ อี้ถึงที่ใด ชี่ก็ถึงที่นั่น เชื่อมต่อถึงกันตลอดเวลา หมุนเวียนทั่วร่างไม่หยุดชะงักกลางคัน กล้ามเนื้อเส้นประสาททุกสัดส่วน ย่อมได้รับสิ่งบำรุงหล่อเลี้ยงเพียงพอ ยิ่งฝึกฝนนานไป ก็จะเป็นแรงภายใน หรือในกงอย่างแท้จริง ที่เรียกว่า อีชี่ยื่นเซินใช้ชี่เคลื่อนไหวกาย เอ๋อเฟยอีลี่ยื่นเซินไม่ใช่ใช้กำลังเคลื่อนไหวกาย不用力而能长力แม้ไม่ใช้กำลัง หากแต่สามารถมีกำลังได้ยาวนาน มวยไท่จี๋เน้น 心静体松ใจสงบ กายผ่อนคลาย เพื่อให้ชีพจรหลักรองราบรื่นไม่ติดขัด พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกรุณากดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ในการรักษาสุขภาพที่ยั่งยืนในครั้งต่อๆไป สวัสดีค่ะ